สวัสดีครับ พบกับผม เอ เค เอ Legend นะครับ อ่า หลังจากที่เปิดดู TikTok มานะครับ โอ้โห เห็นของดีแบบ โอ้โห ของดีอ่ะ สาวๆไปเล่นกันอะ อะไรนะ เพลงอะไรสักอย่างนี่แหละที่กำลังดังๆ ก็เลยจะมาฟังกันเนี่ย เห็นเล่น TikTok กำลังเล่นช่วงนี้ฮิตๆเลยเนี่ย นั่นก็คือเพลง วิสกี้ ของ หนึ่ง Live เขาตั้งใจตั้งว่าเลขหนึ่งแล้วก็ Live ต้องอ่านว่าหนึ่ง Live ไหม หรืออ่านว่า one Live ไม่รู้นะ แล้วแต่เขาไม่รู้เขาตั้งใจตั้งอะ เขาอาจจะตั้งว่าหนึ่ง Live ก็ได้ อาจจะตั้งแบบคนตีนคนตีนไง ไม่ต้อง one Live หนึ่ง Live อ่า เป็นไง มันทำให้ดูน่าสนใจนะ เออ ตั้งแบบคนตีนคนตีนหน่อยอะ อ่า แต่ช่างมัน เรามาสนใจที่เพลงนี้ดีกว่า เห็นสาวๆไปเล่นกันก็เลยอยากมาฟังว่าตัวเต็มเป็นยังไง ผมเชื่อว่าหลายๆคนก็ต้องตามมาฟังเหมือนกันเลยเนาะ เห็นคนไปเล่น TikTok แล้วก็ต้องอยากรู้ว่าตัวเต็มมันน่าสนใจ พอสาวๆก็อยากเอาไปเต้นกันน่าสนใจขนาดนั้น เออ อืม จัดไปเลยดีกว่า เดี๋ยวเสร็จจากนี้จะไปดูสาวๆต่อแหม่ อยากจะลูกครึ่งแบบอิตาลีอะไรพวกนี้ดูจมูกสิ จมูกก็สันเป็นคม เส้นผมก็ทำไฮไลท์ เออ ใช่ปะเนี่ย
Okay, let's go. Uh, one life, motherfucker, for real. Yeah, I'ma sip the bottle. วิสกี้ วิสกี้เราไม่หมดกูไม่กลับ วิสกี้ วิสกี้ ตอนนี้เมาอยู่ในคลับ วิสกี้ วิสกี้โอ้ว่ายังไงนะครับ วิสกี้ วิสกี้ เอาแก้วมาชนนะครับ วิสกี้ วิสกี้ เราไม่หมดกูไม่กลับ วิสกี้ วิสกี้ ตอนนี้เมาอยู่ในคลับ วิสกี้ วิสกี้โอ้ว่ายังไงนะครับ วิสกี้ วิสกี้ เอาแก้วมาชนนะครับ ผมมากับรถแรงส่วนเธอมากับเดรสสีแดง เห็นนะส่งสายตาไปไม่ลาเดี๋ยวให้ feel แฟน Let's go out out ระวังเลอะผ้าปูผีแพง พาเธอขึ้นรถแรง I'm a fuck her really nice ห้องข้างๆเดินมาบอกว่าให้เบาๆหน่อยได้ไหมอ่ะ เสียงมันดังทะลุกำแพงแบบว่าหนูทนไม่ไหวอ่ะ ถ้าพี่เย็ดคนนั้นเสร็จแล้วมาเย็ดหนูต่อได้ไหมอ่ะ
เออ
วันพรุ่งนี้หนูสอบแล้วข้างหนูอยากได้กำลังใจอ่ะ
แซนด์วิชไปดิ เออ
กำลังใจ มันเป็นเรื่องสำคัญที่สุดนะเธอคงเข้าใจไหมอ่ะ ยิ่งสถานการณ์แบบนี้ต้องการกำลังใจอ่ะ เลื่อน TikTok ไปเรื่อยก็เจอแต่คู่รักโอ๊ยทำไมนะ มันทำลายหัวใจดวงน้อยๆนี้เกินไปไหมอ่ะ เกินไปไหมอ่ะ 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 วิสกี้ วิสกี้เรา ไม่หมดกูไม่กลับวิสกี้วิสกี้ตอนนี้เมาอยู่ในคลับวิสกี้วิสกี้ว่ายังไงนะครับวิสกี้วิสกี้เอาแก้วมาชนนะครับ Three two one go เอาให้เมาก็ได้
One go
Three two one go เมาแบบว่าเป็นคืนสุดท้าย Three two one go ยังไม่อยากจะเช็คบิล Three two one go เห็นเธอเดินมาเล็กจะฝันตัวเล็กๆปากชมพูไอ้เป็นกระจับเอ้ยแต่ตรงตรงสเปคไม่ได้ลายก็พี่ไม่กลับ
go ตัวเล็กๆจับ เป๊ก
ดู the dance Harlem Shake กินโปเดียวในบอกจะกลับ ดูเวลาเอาเองนะครับ มันเที่ยงคืนแล้วนะไอสัตว์ วิสกี้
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 เราไม่หมดกูไม่กลับ
วิสกี้
วิสกี้
เอ๊ะ
วิสกี้ตอนนี้เมาอยู่ในคลับวิสกี้วิสกี้ว่ายังไงนะครับวิสกี้วิสกี้เอาแก้วมาชนนะครับ
ก็จบไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับกับวิสกี้โอ้โหชอบฉากนั้นมากเลยที่แบบผู้หญิงมาเคาะห้องก็ดังกันไปแล้วก็แบบอืมเดี๋ยวก็เสร็จเย็ดหนูต่ออะไรเงี้ยอืมแซนด์วิชชอบจริงๆเลยแซนด์วิชเนี่ยชีวิตนี้ไม่เคยกินแซนด์วิชเลยเนี่ยปกติกินแต่ขนมปังหน้าเดียวเฮ้ย แหมเพลงก็ไม่มีอะไรแบบสนุกสนุกเฮฮาปาร์ตี้อะไรสายแบบปาร์ตี้ไปเที่ยวในคลับเจอสาวๆอะไรอย่างเงี้ยเนาะเออใส่ชุดแดงด้วยรถก็แดงแม่สีแดงแรงฤทธิ์นะเนี่ยโอ้โห ส่วนไอ้ท่อนที่เป็นแบบท่อนขายที่แบบดังที่ TikTok ก็เออมันก็ฟังดูสนุกแล้วมันก็ดูแบบมีจังหวะแบบเออ อะไรว่าสาวเจอสาวๆตัวเล็กๆปากไปกระจับเออก็เออมันพอฟังแล้วทำนองมันดูโอเคมันฟังแล้วแบบเออ มันก็ดูสนุกเฉยเว้ยทั้งที่แบบมันก็ดูแปลกๆแต่แม่งสนุกอ่ะเออมันก็เลยแบบกลายเป็นจุดขายไปคล้ายๆแบบเพลงแบบโกโลโกโซไหมเออที่แบบขายท่อนเดียวอะไรเงี้ยอันนี้ก็จะแบบมีหลายท่อนเนี่ยแต่คือก็ เอาไปเล่นกันแค่ท่อนเดียวอะไรเงี้ยก็แบบเออมันก็ดูน่าสนใจนะบางทีก็แบบ มันอาจจะไม่ได้เอาเนื้อเพลงไปเล่นกันเหมือนเอาจังหวะดนตรีมากกว่าเอาทำนองไปเล่นอ่ะมันดูฟังน่าสนุกดีนะอะไรอย่างเงี้ย เอาละ ก็เพลงมันเกี่ยวกับเมียสาวๆอะไรมันก็แบบกระชุ่มกระชวยแล้วเดี๋ยว ไปส่อง TikTok ต่อแล้วแบบดูว่าสาวๆเอาเพลงนี้ไปเล่นกันแล้วจะแบบ น่ารักขนาดไหนนะโอเคพอละเสียเวลาละไปดู TikTok ดีกว่าเจอกันคลิปหน้า see ya.